ขอบคุณครับพี่โอมยัง
แล้วเอวา
ขอบคุณครับสิลูก
ขอบคุณครับพี่โอมยัง
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับใคร
พี่โอ
พี่โอมซื้ออะไรให้นิวอ่ะ
ของขวัญ
เหรอ ดูที่มีอะไรมั่ง
ของขวัญวันเกิด
โอ๊ย โอเค ป้าติดมือ แกะดูสิ ว้า ว้า
โอ้ยโอมซื้ออะไรให้วะ
อะไรอ่ะ
ไม่รู้
มันคืออะไรอ่ะ
ดินสอ
มันต่อ
ดินสอที่นิวเล่นกับเอวา
เหรอโอ
อ่า แล้วก็อะไรอีก ดูที่มีกี่มีอะไรมั่ง
้ ยกยกขึ้นมาดูให้หมดลูก
ดูที่มีอะไรมั่ง
อ่าวางไว้
มีอันนี้ก็มีอะไรอีก
โอ้พี่โอมซื้ออะไรให้เยอะเลย
แล้วก็อะไรอีก
พี่โอม
หนังสือหนังสือที่นิวหนังสือที่แม่ส่งมาให้นิวเหรอ
หนังสือแม่สั่งแม่สั่งต่างหากลูกยังไม่ใช่อันนี้
พี่โอมออกรถใหม่แล้วนะลูกพี่โอมออกรถใหม่แล้วไปนั่งไปนั่งรถพี่โอมไหม
แม่สั่งต่างหาก มันไม่ใช่อันนี้
พี่โอมออกรถใหม่แล้วนะ
ว้าวนี่อะไรไม่เปิดไม่ได้อ่ะ
นี่ไง
วู้
ดีใจไหม
ดีใจ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณ ขอบคุณพี่โอมก่อนบอกขอบคุณพี่โอมครับ
ครับ ครับ
ยิ้มหน่อย <laughs>